มีอะไร
วันนี้ไปติวหนังสือที่บ้านหน่อยดิ
มึงจะมาอะไรบ่อยๆวะ
เฮ้ย มาที่บ้านกูดิ ฮะ
ไม่เอามาแล้วเกิดว่าไม่ได้นอน ในบท ถามกรีดอะไรกันในบทมันเป็นอย่างนี้
เดี๋ยวด้านหน้านี่ตายแล้วนะเมื่อกี้นะเจ้าเข้านะ
อย่างนี้นะ
เออเล่นเป็นพีทมันก็สนุกดีเว้ย
เล่นตัวเล็กก็สนุกดีเหมือนกัน
เออ
เอาบทคุณจบแล้วเหรอ
เอาจบไหมไม่จบเหรอ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
เก้า อยากกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอ่ะ
ทำเองดิ
เอ้า ทำไมอ่ะ เริ่มเล่นเป็นตัวเองแล้วว่ะ
เริ่มเกลียดนิวขึ้นมาเลยทำไมอ่ะโอ้โห
เริ่มเล่นเป็นตัวเองแล้วว่ะ
เริ่มรู้แล้วเป็นคนหาดใหญ่ โอเค ก็ขี้เกียจทำจะนอนแล้วกินทำไมเดี๋ยวอ้วน
จบเถอะจบ
จบแล้ว
จบเถอะจบเถอะเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอุตส่าห์อ่านสคริปต์มานะ
จบแล้ว
เมื่อกี้เหรอเหมือนชีวิตจริงเหรอ
ได้เป็นบทละครทั้งนั้นเลย
เมื่อกี้บทละครแต่บทแรกที่บอกไม่ได้นอนก็
แล้วในละครชอบเขียน
เขียนขึ้นมาแล้วนะเขียนขึ้นมาเลยเฮ้ยนี่ผมอ่านสคริปต์มานะสคริปต์เขามีแบบถามคำถามนู่นนี่แต่
ผมบอกแล้วสคริปต์ผมเปียก